สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณไปยังดร.ชยนันท์เนาะค่ะเนาะที่มอบกล้วย ให้น้องจิเหลินเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆที่เมตตาน้องจิเหลิน และครอบครัว บุญคุณนี้ น้องจิเหลินและครอบครัวจะบ่มีวันลืมนะคะเด้อ ที่ซอยเหลือ พวกเฮาชาวสร้าง ยามทุกข์ยากเนาะค่ะเนาะ ที่ยื่นมือมาซอยพวกเฮา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ น้องกินเหลินได้กินกล้วยแล้วบัดนี้ บ่ได้กินมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ กินเหลินงด บ่มีกล้วยกินหลายมื้อแล้ว คุณแม่จะไปหาซื้อก็บ่มี เงินทองก็โอ้ยคือจังว่านี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ หาก็ยากลำบากหลาย ไปขายอาหารออนไลน์ก็ได้พอได้แต่ ไอ้ สับปะรดมา สู่คุณแม่แก้วตากินเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่เมตตาเด้อค่ะเด้อ น้องกินเหลินจะได้กินกล้วยแล้วค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อันนั้นกับลูกบอล ท่านดร.ชยนันท์มอบให้คือกันเนาะค่ะเนาะ ลูกบอล ท่านดร.มอบให้น้อง จิเหลินมาเล่นเนาะค่ะเนาะ ลูกบอล น้องจิเหลิน ก็ได้ทำการเล่นไปมือหนึ่งแล้ว รู้สึกกลัวเนาะค่ะเนาะย่าน บ่กล้า สัมผัสปานใด คุณแม่ควานยังบ่ทันว่างเดี๋ยวจะให้น้องเล่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ยคุณแม่แก้วตา คุณแม่แก้วตาของน้องจิเหลิน มื้อนี้ก็ได้ สับปะรดมากินแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณ พ่อแม่ FC หลายๆเนาะค่ะเนาะที่ เมตตาน้องจิเหลินและ คุณแม่แก้วตา ได้ซอยเติมคะแนน ไปขายอาหารออนไลน์เนาะค่ะเนาะ ซอยเติมคะแนนมาได้ซื้อสับปะรด ได้มาสู่แม่แก้วตากินเนาะ มื้อเช้านี้ แม่ควานบ่อยู่แม่ควานบ่ได้ ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนที่เพิ่นแจกสับปะรดกัน ก็ได้มาหลายอยู่ค่ะ ได้กินอยู่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนี่ค่ะ เพิ่นสั่งมา ไอ้รถพ่วงค่ะรถพ่วง ราคาเดียวกันกับรถ10 ล้อเนาะค่ะเนาะ รถพ่วงหนึ่ง ได้หลายอยู่ค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ พวกเฮาทีมงานสร้างป่า ได้จัดสั่งไอ้สับปะรดมาแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ สั่งสับปะรดมาให้ สั่งไอ้ พวกเฮาทีมงานสร้างป่าได้กินกันทุกเชือก ได้ทั่วถึงกัน คุณแม่ ควานก็บ่ได้ไปถ่ายลงคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าคุณแม่ควานไปดูแลยาย ที่ป่วยอยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะอยู่แต่พ่อควาน เราบ่ฮู้จักถ่ายก็เลย คุณแม่กลับมาถึงก็เลย ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆที่ซอยเติมคะแนน ได้สับปะรดมาได้กินนี่ค่ะ ได้สับปะรดมาแจกคุณแม่แก้วตาได้กินโอ้รู้สึก ดีใจและภูมิใจหลายๆ อาหาร คุณแม่แก้วตาก็บ่มีหยังทุกมื้อกินแต่หญ้าเนเปียอย่างเดียว คุณแม่ก็เบื่อเนาะค่ะเนาะ กินมาเป็น2 อาทิตย์ละมั้งบ่ได้กินสับปะรดนี่ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆโอ้ยดีใจหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอให้เจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อทุกผู้ทุกคนคุณแม่คุณพ่อ FC หลายๆไอ้ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ขอให้เจริญเจริญร่ำรวย หาเงินหาทองมันหมานพอได้อุดหนุนพวกเฮาอีกนำแน่เด้อค่ะเด้อ ได้สับปะรดกองใหญ่ มาแจกคุณแม่แก้วตาได้กินเนาะค่ะ สับปะรดของใหญ่ๆ ได้กินอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณ ไปยังดร.ชยนันท์เนาะค่ะเนาะ ที่มอบทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวก ให้น้องจิเหลินกับคุณแม่แก้วตา ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อ่างน้ำน้องจิเหลินก็ได้มาจาก ท่านดร.ชยนันท์เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับ อันนี้ก็อ่างน้ำ ท่อใส่น้ำไว้ให้คุณแม่แก้วตาเนาะค่ะเนาะ เป็นผลดีหลายหลายเนาะค่ะเนาะ เวลาแม่ควานกับพ่อควานบ่อยู่ ได้เปิดน้ำใส่ท่อไว้ให้คุณแม่แก้วตาได้เล่น เวลาร้อนเนาะ เนาะค่ะเนาะ คุณแม่ก็ไปตัดหญ้าอยู่บุรีรัมย์ กะไกลพอประมาณค่ะ กว่าจะมาถึงกะถึงเวลาเขาร้อน ก็ได้สิ่งอำนวยความสะดวกของท่านด็อกเตอร์ ท่อน้ำนี่แหละค่ะ ได้ให้เขาเล่น ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้เจริญเจริญ ที่อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างให้ครอบครัวจิเหลินเด้อค่ะ เวลาเขาฮ้อนนี่เห็นบ่นี่ เขาได้ตักน้ำเล่น น้ำก็ใส่ไว้ให้เขาเต็ม เขาจะเล่นของเขา ฮ้อนเขาจะได้สาดนะ สาดใส่โตเขาเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ที่มอบให้ครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะ สับปะรดกะ โอ้ย ขอขอบคุณพ่อแม่ FC หลายๆ ที่มอบให้ มอบคะแนนให้ เติมคะแนนให้พวกเฮาได้มาซื้อสับปะรดได้กินกันเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณไปยังป้าแดง ป้าอ้วน คุณแม่จิรวรรณ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่ <coughs> คุณแม่จันเพ็ญเด้อค่ะเด้อ ที่ได้มอบละคะแนน ซอยเติมคะแนนมาให้นี่เด้อค่ะเด้อ ได้กินสับปะรดกันนี่ ขอขอบพระคุณหลายๆ ขอขอบพระคุณไปยังดอกเตอร์ชัยนันท์อีกครั้งเนาะค่ะเนาะ นี่มอบกองทรายให้น้องจิเหลินได้เล่นเนาะค่ะเนาะ ได้โกยกองทรายขึ้นมา ไว้ให้น้องจิเหลินเล่นหลายๆ ครั้งเนาะค่ะเนาะ มักคักน้องจิเหลินนี่สำหรับกองทราย มักคักอีหลี ขอขอบพระคุณหลายๆ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง น้องจิเหลินก็ดีใจหลายๆ เพราะว่าแต่หลอดไฟไล่ยุงเนาะค่ะเนาะ มอบให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อำนวยความสะดวกให้แก่ครอบครัวจิเหลินของเฮา ขอให้เจริญเจริญเด้อค่ะเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย น้องจิเหลินบ่มีหยังหลาย ได้กล่าวคำว่าขอบคุณ รู้สึกดีใจ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่เมตตาน้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง อำนวยความสะดวกให้น้องและครอบครัว สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลาย ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังใจเนาะค่ะเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย เจริญเจริญเด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ อย่าลืมซอยผลักดันช่องน้องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ยอดซับก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณค่ะ